วันนี้ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์มีรถไถมือ2เข้าใหม่ใช้งานน้อยหลักร้อยชั่วโมง สภาพสวยสภาพนางฟ้า สภาพสวยถึงสวยมาก ก่อนจะไปรีวิวกัน กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่ L3218 SP นะคะ หลักร้อยชั่วโมงเองนะคะคันนี้รถปี 66 นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผานพรวน 5 นะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ประหยัดไปกว่าซื้อศูนย์เป็นแสนเลยนะคะ แต่ได้รถสภาพป้ายแดงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปรีวิวกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ใบดันนะคะ สีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ไม่ได้ทำสีเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยลูกค้า สภาพเดิมๆทั้งคัน หากลูกค้าต้องการรถสภาพป้ายแดงนะคะ แต่ราคาเบาๆ เป็นราคามือสองแบบนี้นะคะ กุ้งแนะนำคันนี้เลยค่ะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า นี่จ้ะ สีสันเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้ามีรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยรอยขีดข่วนเล็กน้อยมากๆเลยนะคะ L3218 SP ดูรอยมาร์กนะคะ อันนี้สีเครื่องสีเดิมทั้งหมดนะคะ รอยมาร์กรอยตรวจจากวิศวกรนะคะ ยังอยู่นะคะ ลูกค้าสีน็อตนะคะ สีสวยงามมากเลยค่ะ ลูกค้า นี่จ้ะ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดซีลล้อยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ดูได้เลยนะคะ สภาพยางนะคะ นี่จ้ะยางเป็นยางโอตานิติดตัวรถมาจากโรงงานเลยนะคะ สภาพยางยังสวยอยู่นะคะ ดอกยางยังสูงอยู่นะคะ ดูสีที่เหยียบเป็นสีแบบเนี้ยสีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ทำสีเลย สีห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะแท้เบาะเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ดูสภาพนะคะ สวยนะคะ ลูกค้ารถสภาพแบบนี้ 349,000 สภาพใกล้เคียงของใหม่นะคะ ลูกค้าแต่ประหยัดไปกว่าแสนเลยนะคะ ลูกค้า เราดูชั่วโมงการทำงานนะคะ นี่จ้ะชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ 104 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ รถใช้งานน้อยมากๆ ลูกค้า สภาพนี้นะคะ บอกเลยได้ไปคุ้มมากๆ ดอกยางยังสูงอยู่นะคะ ลูกค้านี่นะจ๊ะสีล้อกระทะสีเดิมนะคะ ลูกค้า สีเดิม ช่วงท้ายรถนะคะ นี่จ้ะทุกอย่างเป็นของเดิมรอยมาร์ครอยตรวจเช็ค QC คุณภาพของวิศวกรจากทางโรงงานคูโบต้าอยู่ครบค่ะลูกค้า ไปดูยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวยางอีกฝั่งหนึ่งดอกยางก็ยังสูงอยู่ แต่มีรอยเนี่ยรอยเป็นแบบเนี้ยอ่ะ ดูล้อหลังนะคะ สีน็อตล้อสีเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่อแป๊บสีเดิมทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสำหรับมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกองให้ก่อนส่งนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยาก เข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ หรืออยู่จังหวัดระยองนะคะ หรือว่าจะทำการจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ โดย add ไลน์มานะคะ เบอร์โทร 063-4539224 นะคะ แล้วก็วิดีโอคอลดูหน้าร้านดูรถ ชื่อบัญชีโอนจองนะคะ เป็นร้านพูนเสมอแทรคเตอร์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน้าห้องเครื่องนะคะ ดูเครื่องสวยมากๆ สะอาดมากๆ ลูกค้า กุ้งบอกเลยซื้อรถคันนี้ไปไม่ช้ำชอกใจไม่เซ็ง รถแบบนี้ใช้งานกันยาวๆ เพราะเหมือนรถมือหนึ่ง น้ำไม่ดันนะคะ ลูกค้าดูเลย ไม่มีน้ำดันนะคะ แล้วก็ ควันไม่ขาวนะคะ ลูกค้า เครื่องเกียร์อะไรปกติใช้งานได้ปกตินะคะกุ้งบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆประหยัดไปกว่าซื้อรถมือหนึ่งเป็นแสน แต่รถสภาพมือหนึ่งแบบนี้ เก็บเงินไว้ลงทุนทำสวนนะคะได้เหลือเงินอีกเยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ